ตอนนี้ผมเดินทางมาถึง วีทีแหนมเนืองนะครับ เออ ออกจากหนองประจักษ์มาก็มา วีทีแหนมเนือง เปิดแล้วยังเนี่ย ว่าจะนั่งทานที่ร้าน อ๋อเขามีของฝากด้วยนะ แต่เราอะอยากจะกินที่ร้าน เดี๋ยวลองดูเนาะ เออ เดี๋ยวพาให้ชมก่อนว่า โซนของฝากมีอะไรบ้างนะครับ ประมาณนี้ อยากกินที่ร้านอะ เดี๋ยวถามเขาว่า ทานที่ร้านได้ไหม นะครับ อันนี้จะเป็นโซนกลับบ้านนะครับ ซื้อกลับบ้าน แต่ถ้าเกิดทานที่ร้านจะต้องมาโซนนี้นะครับ นะจ๊ะ ไหนๆก็มาแล้ว สภาพบรรยากาศในร้านนะครับ ด้านนู้นจะมีคนนั่งอยู่เยอะนะครับ อันนี้ไม่มีคน ก็เลยถ่ายเพื่อไม่รบกวนผู้อื่น เอ่อ ราคาแหนมเนืองก็มีหลายราคานะครับ ถ้าเกิดมาคนเดียวก็จะมีแบบสามไม้ด้วยนะครับ สามไม้ก็ร้อยหกสิบบาท เขาเสิร์ฟมาให้แบบสองถ้วยนะครับ อันนี้แบบ ไม่ใส่พริก อันนี้ใส่พริกนะครับ ถ้าเกิดเราจะทานแบบไหนเราก็เลือกแบบนั้นก็ได้นะครับ ไม่ต้องทานทั้งสอง แล้วก็หรือเราจะคืนให้กับทางร้านเลยก็ได้นะครับ ว้าว โชคดีสั่งสามไม้นะเนี่ย เยอะมากเลย เยอะมาก โอ้พระเจ้า เยอะมาก <laughs> นี่คือผัก มีผักอะไรบ้าง ทานคนเดียวนะครับ <laughs> เรียบร้อย อร่อยดีครับ
เรียนชื่อก็ผิด
วีทีแหนมเนือง ที่อุดรนะครับ เช็คบิลไปแล้วนะครับ แหนมเนืองหนึ่งชุด สามไม้ แล้วก็น้ำเปล่าหนึ่งขวดนะครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาท ทานเรียบร้อยแล้วนะครับ วีทีแหนมเนือง สาขาตลาดโพสี จังหวัดอุดรธานีครับ ก็อร่อยดีครับ ความชื่นชอบเป็นความ ชื่นชอบส่วนบุคคลนะครับ แล้วแต่คนชอบเนาะ ถ้ายังไงก็ลองมา ชิมมาทานกันดูครับ เนี่ยครับ อยู่ติดกับตลาดโพสี จังหวัดอุดร มาถึงอุดรแล้วได้กินแหนมเนือง